ไม่
เป็นไง เจอโซน่าปะ
ไม่เจอเลยว่ะ
หรือว่าแม่ง จะทิ้งพวกเราแล้วเอาตัวรอดไปคนเดียววะ
ที่เมื่อคืนอยากจะทิ้งกูไว้คนเดียว ตอนนี้ทำมากลัวว่ากูจะทิ้งไปเหรอ ยังคิดว่ากูมีแผนอะไรอีกปะ สันดานมึงแม่งไม่เคยเปลี่ยนเลยวะ ชอบพูดให้คนอื่นเขาแตกคอกันอะ มึงรู้ปะ แม่งเคยพูดถึงมึงว่ายังไงบ้าง แม่งบอกว่ามึงอะสำออย ชอบทำตัวอ่อนแอน่ารำคาญ และที่มันดูแลมึงดีอะนะ ก็เพราะมันอยากดูดีต่อหน้าคนอื่น
มึงพูดอะไรเนี่ย
และที่มันขอทุนเรียนอะ มึงรู้ป่าวว่าทุนอะไร
มึงไม่ต้องพูดแล้ว
มันขอทุนช่วยเหลือคนพิการ มันสวมรอยเป็นมึงมาตลอดอะ มันหาผลประโยชน์จากมึงอะ แล้วมันไม่ใช่ครั้งเดียวด้วยนะ ขอทุกปี จนเขาจับได้อะ แต่โรงเรียนแม่งกลัวเสียชื่อเสียง ก็เลยปิดความลับเอาไว้อะ
จริงเหรอไม้
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับตอนนี้วะ
ก็เมื่อวานอะ โบโซแม่งหายไปทั้งวัน แต่มึงแม่งไม่ถามถึงมันเลยอะ มึงวางแผนอะไรอยู่
มึงพูดเหี้ยอะไรเนี่ย
มึงวางแผนอะไรอยู่
กูไม่ได้รู้กูไม่ได้ทำ
โซน่า
มึงเอายาเบื่อหนูมาทำไมอะ
มึงใช่ป่ะอีโซน่า มึงเอาไอ้เหี้ยนี่ใส่กระเป๋ากูใช่ป่ะ มึงทำทำไมวะ มึงทำทำไม
มึงทำเหี้ยอะไรของมึงอะอีไมค์ เนท ไปเร็ว